ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Mobile นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบสี่ นาที เวลาในเกมก็คือ แปดโมงห้าสิบสี่ นาทีนะครับ เลเวล สามสิบเจ็ด พลังลบ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ วันนี้มีอะไรแจกบ้าง ตั๋วฟรี จัดมา ดูกันว่าวันนี้เราจะเปิดได้ตัวอะไรดีๆ หรือไม่ โอ้ การ์ดคืนค่า เอามา ต้องการนะครับ เก็บไว้ในรหัสเรา ของกิว ล็อกอินมือใหม่ มาตัวสิบใบ รอบนี้แหละ ผมว่ามา มาแน่นอน ต้องสุ่มแล้วตอนนี้ตัวสิบใบ มาตัวแดงนะครับ จงมาซอมบี้แมน ต้องการซอมบี้แมนนะครับ ตอนนี้อยากได้มาตีบอสนะครับ ไม่มีตัวตีบอสเลยนะครับตอนนี้ จงมา สีทอง ไม่อยากได้ซอมบี้แมน ไม่อยากได้ซอมบี้แมน ถ้าไม่อยากได้จะมานะครับ มาไหม สีทอง โอ้โห เงียบนะครับสิบใบ ก็ตัวม่วงมาหนึ่งใบนะครับ มีโอกาสออกมากกว่าเพื่อน กดข้ามไปเลย สีทอง มา อะไรเนี่ยตะกแตนตำข้าว โอเค ไม่เป็นไร ได้ของฟ้า เฮ้ย โจมตีความเร็ว อ่า โอเคเลยนะครับ แพ็คขายตรง โอเค พรุ่งนี้ราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ พัดมานะครับ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ อันนี้เปลี่ยนความเร็วใส่ เป็นโจมตีความเร็วเลยเหรอ กาโร่ไหม ใส่กาโร่แล้วกันนะครับ จัดไป ต้องเอาไปเข้าฝึกฝนพิเศษนะครับ เราต้องมาฟาร์มเศษเพื่อทำสองดาวก่อนนะครับ มากาโร่สองดาว เปิดใช้ passive สักที ไม่มีไม่ย่อท้อด้วยนะถึงว่าอะไรนะครับ ไม่ย่อท้อไม่ทำงาน passive ไม่มี แล้วก็มีไล่โจมตีด้วยนะครับ เมื่อฝั่งศัตรูเคลื่อนไหว ไหนเรามาลองไต่อันดับดูหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอ้โห เพื่อน อือหือ คนไทยด้วยนะครับ ตอนนี้พลัง หกหมื่น กว่าแล้ว มีวันแรกนะครับที่ผมเห็น ตอนแรกเป็นหัวหน้ากิวนะครับ พลังลบวันแรกนะครับ หกหมื่น โอ้โห เขาเติมอย่างเยอะนะครับ มีอัศวินขับเคลื่อนร่าง เอส เอส อาร์ บวกด้วยนะครับ โหดมาก มาขอลองไต่สักคนหนึ่งนะครับ ทีมนี้มีจักรพรรดิเด็กคอมโบทำลูกไฟได้นะครับ คนนี้พลังใกล้เคียงเราเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ มา ตีมา เราจะชนะหรือเราจะแพ้ ทีมนั้นเขาใช้คออะไรอะหน้ากากวานเหรอ น่าจะเป็นคอหน้ากากวานนะครับ นี่กาโร่เราเปิดก่อนนะครับ จี โฟ เขาตี จีนอสเราเขียนด้วยกระชุบ ตุ้ม ลูกไฟหมดนะครับ ไม่มีเล่น ทำยังไงเอ่ย จะทำยังไงต่อ ดักไซตีมา ไม่เข้านะครับ กาโร่เราไล่โจมตีไป ติดไม่ย่อท้อนะครับ กดข้ามไปเลย เรารู้ผลแล้วนะครับ เอาขึ้นมาเป็นอันดับที่ หกร้อย กว่าแล้ว อันนี้อะไร บอทใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับ พลังลบ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ถ้าเป็นบอทเราขอกดข้ามแล้วกัน โอเค เราไต่ขึ้นมาแล้ว คนนี้พลังลบ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามามร้อยห้าสิบเก้า คนไทยหรือเปล่า ไม่ใช่คนไทยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน กดตีไปเลย เฮ้ย ชนะไหมเนี่ย เมื่อกี้มี achievement ขึ้นมานะครับ พลังลบของเขาเยอะกว่าเรานิดหน่อยนะครับ เขาบับกาโร่ของเขานะครับ เราก็บับกาโร่ของเรา แต่เราอันตีก่อน เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ กาโร่เขาตีมาเท่าไหร่ แปดหมื่นโอ้โห ทีมเราเกือบตายทั้งหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไร เกลิกระชุบของเรา เก็บแถวหน้าหมดแล้วนะครับ อ่า โดย passive ของเกลิกระชุบของเรานะครับ ทำให้ หูเมงไรเดอร์ตายแล้วนะครับ โอเค เราน่าจะรู้ผลเลยแล้วนะครับ นับขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสิบหก โอเค คนต่อไป แปดหมื่นหกพัน อืม เขาเป็นขอบฟ้าทุกตัวแล้วนะครับ เขาใช้คิงอ่ะ น่ากลัวนะครับ คิงตัดลูกไฟ ลูกไฟเรามีน้อยมาก แปดหมื่นหกพัน ขอผ่านก่อนแล้วกันเอาใกล้เคียงใกล้เคียงได้ไหม คนนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับ คนนี้ ถ้าเป็นบอทเราขอกดข้าม ต่อไปคนนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน โอเค คนนี้ก็สายฟรี สายฟรีเหมือนกันเลยครับ เรามาดูกันว่าสายฟรีกับสายฟรีตีกันใครจะชนะนะครับ ตอนนี้ กาโร่ของเราเปิดก่อน ตัวแรก โอ้ ตัวนี้เขาหนามากเลยนะครับ อือหือโอ้ เกือบตาย โหดมาก ตายไหม ข้างหลังหายไปสองตัว โห บอลทองเรา ตีน้อยมาก แต่ว่าตัวข้างหน้าเรา <gasps> ดูนะครับ ระเบิดตุ้มหาย ผมว่าแล้ว เออเฮือ ไม่เป็นไร กดข้ามดูซิ เราแพ้นะครับ รอบนี้ โอ้โห แรงมากนะครับสำหรับระเบิดฟอสฟิลนะครับ งั้นเราเปลี่ยนคนก็ได้ เรามาตีอันดับที่ สองห้าแปด นะครับพลังลบ สี่หมื่นสี่พัน แต่ว่าเขามีคิงนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะตัดลูกไฟเราได้ กาโลงเราเปิดมาก่อน ตูม สวยงามมาก กดข้ามไปเลย เราชนะนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าพลังลบอันดับที่ต่ำลงไปก็เริ่มมีพลังลบที่สูงขึ้นนะครับ อืม หกหมื่นหกพัน รอคนนี้ไหม หกหมื่นหกพัน ห้าหมื่นสองพัน อยากตี หกหมื่นหกพัน นะครับ มาลองดู ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะดูจาก ตัวละครของเขา แต่เราได้เปิดก่อนก็มีสิทธิ์นะครับ ที่เราอาจจะชนะได้ มา เขียนกระชุบตูม แบกได้นิดหน่อยนะครับ โอ้โห ชีบแล้ว ชีบแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าเขาไม่มีลูกไฟเล่นนะครับ อ่า เป็นไง กดข้ามเลยไหม กดข้ามเลยครับ ห้าหมื่นสองพัน ชนะ หกหมื่นหกพัน นะครับ โอเค เราไปกันต่อนะครับ ต่อไป หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าพัน ไม่มีคอมโบ แต่ตัวที่น่ากลัวคือโจซีนะครับ อืม โจซีอย่างนั้นเหรอ ลองดูไหม สักหน่อยอ่ะ สักหน่อย โฮเมงไรเดอร์ บัฟใส่ กาโร่ สวยสวยทำได้ดีนะครับโอ้โหแต่ว่าตัวนี้เขา ได้ ulti นะครับโจซีโอ้ดูครับเลือดไม่เป็นไรอย่าลืมกระชุบ สวยเพื่อน เยี่ยมไปเลยตุ้ม ยังไม่หายนะครับ ชิบแล้วแต่ไม่มีลูกไฟนะครับจะทำยังไงเอ่ยเอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่มีลูกไฟไม่ใช่เหรอ อ๋อแปลว่าเขาใช้คอของหน้ากากหวานนะครับอย่างนี้นี่เอง แต่ว่าใครชนะกดข้ามเลยไหมล่ะเนี่ยห้าหมื่นสองชนะหกหมื่นห้านะครับโอเคเลยต่อไป เจ็ดหมื่นกว่าคนนี้มีกาโร่นะครับอืม น่าจะยากนะครับถ้ากาโร่กับกาโร่เจอกันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนนี้โอ้โหขอซอมบี้แมนกดผ่านเลยนะครับซอมบี้แมนมามันเล่นยากนะครับเพราะว่ามันมีฮิวเรื่อยๆคนนี้ เก้าหมื่น เห็นสองตัวนี้คือไม่อยากกดตีเลยนะครับอืม หกหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่ามีด้วงใช้คอของจีนอสคิดว่าน่าจะไหวนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน อยู่ที่ว่าเราจะได้เปิดก่อนหรือเปล่านะครับ buff ให้กาโร่มาเรียบร้อยแล้วกาโร่เปิดก่อนตัวแรก กาโร่เรา ulti แค่ หกหมื่น เองนะครับ ulti น้อยมาก อือหือ <laughs> ผมเองไรเดอร์เขาหายแล้วนะครับโอ้โหเขาได้ ulti มาแล้ว ทีมเราหายเกือบทั้งทีมนะครับ โอ้โหด้วงเขาก็ไม่หายซะด้วย ฉีบแล้วแล้วเราก็ไปตีด้วงเขาอีกสะท้อนมาอีก ไม่ไหวนะครับทีมนี้โหดมาก อ่าโหคุณผู้ชมครับผมเพิ่งเห็นคนนี้นะครับอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสามพลังลบสองแสนวัดสองแสนสองหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ <laughs> ล่าสุดล่าสุดพี่กินมาม่าหรือเปล่าครับทำไมพี่โหดจังเลยครับอย่าอย่ามาสู้กับทีมผมเลยครับทีมผมมันไม่โหดขนาดนั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมกดเลื่อนหาทีมทั้งหมดนะครับผมรู้สึกว่าเราไม่น่าจะไหวแล้วนะครับว่าทีมแต่ละทีมส่วนใหญ่จะเป็นตัวเติมแล้วนะครับหาตัวที่เนี่ยครับเริ่มเป็นทีมเติมกันแล้วนะครับ เนี่ยคือเราก็รู้นะครับชะตากรรมของเราถ้าเราไปกดสู้เราก็ไม่น่าจะไหวนะครับโอเคไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเสียใจแต่ไม่เสียดายกดออกมาเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เรามีตั๋วนะครับตอนแรกกดปิดคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้แถมแล้วกันนะครับ เก้าใบใช่ไหมซื้อเพิ่มอีกหนึ่ง จัดไป จงมาซอมบี้แมนจงมาซอมบี้แมนจงมาซอมบี้แมน ขอให้มาขอให้มา จงมาเพื่อน กดข้ามเลยนะไม่กดต่อยแล้วกันนะเพื่อนอยากลุ้นฟูกิใครได้ผมเหรอไม่ใช่เฮ้ย กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเราโอ้กอริลล่าไซบอกอือหือสีทองไม่มาอ่ะเฮือไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบบ่ายเราค่อยมาสรุปผลกันนะครับในการฟาร์มของวันนี้ เข้าสู่ช่วงบ่ายนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสองสามสิบห้านาทีนะครับแต่เวลาในเกมบ่ายสามสามสิบห้านาทีผมเลเวลสามสิบเก้าพลังลบหกหมื่นสามพันยี่สิบเก้าเรียบร้อยแล้วยอดของวันนี้ตัวละครกาโร่ของเราพลังลบหนึ่งห มื่นแปดพันหกร้อยสิบเอ็ด นะครับพลังโจมตีของเขาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด เลือด สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เคริวกระชุบก็เวล สามสิบเก้า แล้วบอลทองก็เลเวล สามสิบเก้า มีแค่ สาม ตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้ทำให้ขึ้นเลเวล สามสิบเก้า ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับ ยังไม่ได้ปั้นนะครับ เพราะว่ายังไม่มีคอฝั่งทีมปีศาจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับเราหน่อยนะครับ อันดับพลัง โอ้ <laughs> ผมอยู่อันดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เลยเหรอ โอ้โห ดู โอ้โห ดูอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม ดูครับ อันดับหนึ่ง สองแสนสอง เอ๊ะ ใช่คนที่เราเจอเมื่อเช้าวันนี้ฮะ น่าจะใช่นะครับ ผมว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ไต่ไป ดูเลเวลครับ เขาเลเวล สี่สิบเอ็ด แล้ว สี่สิบสี่ ก็มีนะครับ สี่สิบสอง โอ้โห สี่สิบสาม คือเลเวลไวมากนะครับ แต่พลังลบของผมถ้าเผื่อจะให้เพิ่มขึ้นต้องรอเลเวล สี่สิบ นะครับ เพราะว่าเลเวล สี่สิบ มันจะมีอะไรทำเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านของเราหน่อยนะครับ บ้านของเราวันนี้จัดปาร์ตี้สุขสันต์นะครับ สองปาร์ตี้ ใครอยากมารับก็มารับได้นะครับ quest สำเร็จ มา พลังงานอีก หกสิบ แจ้งเตือนอะไร <laughs> คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะถึงนะครับเลเวล สี่สิบ เพราะว่า อี พี เพิ่งมีแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ มากดฟาร์มไว้รอเลย เตรียมของไว้ โอเค เราใช้พลังงานหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเกมอะไรมาเสริมอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังรอเกมเปิดใหม่อยู่นะครับ สองเกม คาดว่าน่าจะเป็นเกมหลักนะครับ พอๆกับเกม One Punch Man นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเปิดช่วงเดือนไหน เกมที่ผมเล็งไว้นะครับ จะมี สองเกมก็คือเกม Black Clover นะครับ ในโทรศัพท์กับเกม Zone โฟร์ นะครับ ใน พี ซี ในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ เอาโฆษณาดูได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เอาว่าไงเพื่อน เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ